หกสองหก หกสองหกเนาะ
แม่น
เลาถูกสองงวดติดต่อกันน่ะเดะ
แม่น
เพิ่นก็มาไหว้อยู่นี่ล่ะ
แม่น
ธูปเหลี่ยมมาสองงวด แต่ว่างวดนี้หนักเลยเนาะเลาเนาะ
บ่แม่นหนึ่ง
หนัก หนักเติบอยู่
หนึ่งบ่
หนึ่งติ
หนึ่งมาแล้วบ่
หนึ่งหรือสาม
หนึ่งหรือสามมันเป็นสามเด้
สาม
บ่เห็นน่ะเห็นบ่ครับพี่น้อง
สามสามหรือหนึ่ง
มันก็สามสามห้าสาม
ไหมวรรณสุดไหมวรรณสุด
เนาะ
เบอร์หยัง ห้าสาม สามตัวน่ะ
แม่นห้าสาม
เด้อ
ห้าสาม
บ่สี่กับหกบ่หรือว่าไปนำไปทางหก
ไหมวรรณสุด ห้าสาม รออีกแป๊บหนึ่ง
มุมมุมห้าสามสี่
ห้าสามสี่
โอ้เลขเรียงเลยล่ะบุ
ห้าสามสี่ครับ
เลขเลี่ยงงาม
โอ้ย สวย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 ครับงวดนี้ครับ